แหมคุณสามีพาหญิงสาวมาที่มืดๆตอนกลางคืนแบบนี้น่ะตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะนาสะเขาก็บอกไปแบบไม่อายเลยว่าจูบครับผมตั้งใจมาจูบครับงั้นเหรอพูดมาแบบหน้าไม่อายเลยนะคุณสามีดังนั้นแล้วฮึ่มสวัสดีครับพบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสปอยจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก EP ที่10ถึง11 กันนะครับก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเอาล่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับเปิดตอนมาคู่นี้เขาก็โชว์หวานกันเลยนะครับคุณภรรยาก็กำลังทำอาหารให้กับคุณสามีซึคาสะจังให้ผมช่วยไหมนั่นสินะคุณสามีน่ะช่วยทำให้ท้องหิวแล้วรอก่อนนะครับผมแล้วจากนั้นคุณภรรยาก็ทำทงคัตสึให้คุณสามีกินโอ้ทงคัตสึนี่ชุ่มฉ่ำจังเลยนะเป็นรสชาติที่ผมอยากจะกินทุกวันเลยถึงจะบอกว่ากินทุกวันก็เถิดนะแต่ถ้าอยากกินตอนไหนก็บอกได้เลยนะเข้าใจไหมคุณสามีคนที่สามารถกินทงคัตสึได้ตลอดเวลาน่ะเป็นคนที่กำลังเหมาะเลยล่ะดูเหมือนว่าคุณภรรยาเธอกำลังจะคลั่งทงคัตสึอยู่สินะจะว่าไปซอสนี่ก็อร่อยนะอ๋อซอสนี่ฉันทำเองแหละก็พอคิดว่าถ้าทำหลายๆอย่างด้วยตัวเองแล้วลิ้นของคุณสามีก็จะมีไว้สำหรับฉันเท่านั้นโห และจากนั้นคุณสามีก็ทานอาหารกับคุณภรรยาอย่างมีความสุขจนทั้งคู่ทานเสร็จคุณภรรยาก็ไปล้างจานระหว่างนั้นคานาเมะก็มาแล้วเอาเมลอนมาให้โหเมลอนล่ะดูน่าอร่อยจังงั้นรุ่นพี่ฉันไปก่อนนะอ้าวเธอจะไปแล้วเหรอคานาเมะจังใช่ฉันไม่อยู่เป็นกขคของทั้งคู่หรอกค่ะกลางคืนก็ทำกันตามสบายเลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ได้ยินเสียงชัดขนาดนั้นหรอกรุ่นพี่จะบ้าเหรอคานาเมะจังผมไม่ได้ทำแบบนั้นสักหน่อยนะจากนั้นคานาเมะพอเธอทิ้งระเบิดเสร็จเธอก็จากไปคู่สามีภรรยาจึงมาหั่นเมลอนแบ่งกันกินแล้วทั้งคู่ก็ลงมือชิมแล้วก็ทำหน้าฟินเมลอนนี่สุดยอดไปเลยจริงด้วยนะเสือสาจังเอ้าอามไม่นะฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบนี้น่ะโหสุดยอดเลยเธอกำลังอายอยู่ด้วยน่ารักมากจากนั้นนาสะเขาก็อ้างว่าตอนที่อยู่ที่ศูนย์อาหารยังทำได้เลยคุณภรรยาเธอก็ลังเลก่อนที่สุดท้ายจะยอมให้นาสะป้อนอร่อยไหมอร่อยมากเลยและจากนั้นต่อมานาสะเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของบ้านที่เขาเคยเช่าให้ไปดูบ้านหลังใหม่คานาเมะจังเธอก็ถามว่าเอ๊ะรุ่นพี่จะย้ายออกแล้วเหรอเปล่าไม่ใช่แบบนั้นแต่จะอยู่ที่นี่ต่อไปมันก็คงไม่ดีน่ะแหมก็ที่นี่มันทำเรื่องแบบนั้นลำบากสินะไม่ใช่นี่เธอได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ยแต่ถ้ารุ่นพี่ทำเรื่องแบบนั้นกับคุณภรรยาไปแล้วระวังกลัวว่าฉันจะเห็นไปแบบนั้นมันน่าตื่นเต้นกว่านะคะบ้าเหรอผมไม่มีรสนิยมแบบนั้นสักหน่อยและจากนั้นนาสะเขาก็บอกคุณภรรยาเรื่องที่จะไปดูบ้านหลังใหม่แล้วเขาก็ชวนคุณภรรยาไปดูแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมาผิดที่นะครับบ้านเช่ามันหรูเกินไปแต่ไหนๆเขาก็มาแล้วเขาจึงตัดสินใจเข้าไปดูข้างในพร้อมกับคุณภรรยา และคุณภรรยาที่เห็นอ่างอาบน้ำก็รู้สึกชอบใจเป็นอย่างมาก ถ้ามีห้องอาบน้ำอยู่ในห้องแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ทันใดนั้นความหื่นของนาสะก็ทำงาน จริงด้วย ถ้าย้ายบ้านครั้งหน้า เราก็จะได้อาบน้ำด้วยกันสินะ อีกแค่เดือนครึ่งเท่านั้น เดือนครึ่งเท่านั้น คุณสามีเองก็ลองเข้ามาสิ ไม่ไม่ผมไม่รีบครับ นาสะเขาก็ร้อนตัวไปเอง จากนั้นทั้งคู่ก็มาดูเตียงไซส์ใหญ่กัน นาสะเขาก็บอกว่า ถ้าย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วแล้วก็ เรามานอนเตียงเดียวกันได้ไหม ฉันก็ คิดว่าแบบนั้นน่าจะดีนะ และจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกลับ นาสะเขาก็บอกว่าสักวันผมจะพยายามให้เธอสามารถไปอยู่ที่นั่นได้จริงๆนะ นั่นน่ะก็น่าชื่นชมนะ แต่ว่าสำหรับฉันน่ะอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าอยู่บ้านหลังใหญ่ก็ดูน่าภูมิใจดีนะ แต่ถ้าบ้านหลังเล็กแล้วก็มันก็ทำให้รู้สึกอบอุ่นที่มีเธอตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องมีจุดที่ชอบแน่นอน ก็เพราะว่าที่ที่เธออยู่น่ะ คือที่ที่ฉันสามารถกลับไปได้นี่นา ไม่ใช่แค่เธอหรอกนะ ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน และจากนั้นก็ตัดมาที่คานาเมะ เธอมีกิจวัตรต้องตื่นมาตี 5:30ทุกวัน เพื่อทำความสะอาดโรงอาบน้ำ และเธอก็กำลังยืนหาวอยู่ จังหวะนั้นคุณภรรยาก็มาบอกว่า ให้ฉันช่วยไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่คุณภรรยาเธอก็ไม่ยอมนะครับ เธอก็อ้างบอกว่าถ้าเธอมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย เธอคงรู้สึกผิด ดังนั้นถ้าให้เธอช่วยเหลืออะไรบ้าง ก็จะรู้สึกขอบคุณมากเลย และด้วยรอยยิ้มนี่เองทำให้คานาเมะจัง เธอจึงต้องยอมให้คุณภรรยาช่วย จากนั้นคานาเมะเธอก็เริ่มสอนวิธีการทำความสะอาดให้กับคุณภรรยา โดยการใช้ robot ทำความสะอาดนะครับ สุดยอดเลยนะ ที่นี่มีของแบบนี้ด้วยอ๋อ อันนี้คือสิ่งที่รุ่นพี่เขาทำขึ้นมาใหม่ค่ะ และรุ่นพี่เขาก็ยังสร้างเจ้าเครื่องนี้อีกด้วยนะ รุ่นพี่เขาน่ะจะคอยเพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆ ในโรงอาบน้ำแห่งนี้เสมอๆค่ะ คุณภรรยาเธอก็ถึงกับอึ้งในความสามารถของคุณสามี และจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายไปทำความสะอาด คุณภรรยาเธอก็ทำความสะอาดห้องน้ำชายซะเรียบ จนคานาเมะจังตกใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะทำความสะอาดแบบนี้ทุกวันได้น่ะ ฉันน่ะนับถือคานาเมะจังเลยล่ะ เก่งจริงๆเลยนะ คานาเมะจังเธอก็หน้าแดงที่ถูกชม เหตุผลที่รุ่นพี่ชอบเธอน่ะ ดูเหมือนฉันจะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ จากนั้นคานาเมะเธอก็เริ่มทำความรู้จักกับคุณภรรยามากขึ้นเรื่อยๆ และเธอก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยรุ่นพี่ไว้ ถ้าคุณไม่ช่วยรุ่นพี่ไว้ตอนนั้น รุ่นพี่ก็อาจจะตายไปแล้ว ฉันเองก็รู้สึกว่าดีแล้วที่ได้เข้าไปช่วยน่ะ ร่างกายมันขยับไปเองก่อนที่จะคิดซะอีกนะตอนนั้น แต่ว่าฉันก็ดีใจนะ ที่ได้ช่วยเขาตอนนั้นน่ะ รุ่นพี่นี่ช่างโชคดีเหลือเกินนะคะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ และจากนั้นทั้งคู่ก็หัวเราะและสนิทกันอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็ตัดมาตอนเย็น คุณภรรยาเธอก็ถามนาสาคุงว่าของที่นาสาคุงชอบคืออะไรหรอ สิ่งที่ผมชอบก็คือซึคาสะจังไงล่ะ ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นสักหน่อย หมายถึงของกิน ของกินน่ะ ก็คงน่าจะแกงกะหรี่ละมั้งอ๋อแต่ว่าวัตถุดิบที่จะทำมันไม่พอนะสิคงต้องไปซื้อสินะงั้นเราไปด้วยกันเถอะนะจากนั้นทั้งคู่ก็ไปซื้อวัตถุดิบมาทำแกงกะหรี่กันนะครับแล้วเขาก็ได้ซื้อซาลาเปามาเป็นของแถมและทั้งคู่ก็กินไปจับมือกันไปจนมาถึงสวนสาธารณะจะว่าไปทำไมคุณสามีเลือกมาทางที่คนน้อยจังเลยนะนาสะเขาก็สะดุ้งแค่บังเอิญน่ะบังเอิญจริงเหรอจริงๆนะแหมคุณสามีพาหญิงสาวมาที่มืดๆตอนกลางคืนแบบนี้น่ะตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะนาสะเขาก็บอกไปแบบไม่อายเลยว่าจูบครับผมตั้งใจมาจูบครับงั้นเหรอพูดมาแบบหน้าไม่อายเลยนะคุณสามีดังนั้นแล้วฮึ่มเดี๋ยวสิรอก่อนก็มันซาลาเปาเนื้อที่กินเมื่อกี้มันเหม็นกลิ่นกระเทียมน่ะเอ๊ะแค่กินกระเทียมผมไม่คิดมากหรอกนะแต่ฉันคิดนะเพราะฉะนั้นขอเลื่อนไปก่อนนะไม่นะลูกงี้กินซาลาเปาอย่างอื่นดีกว่าด้วยเหตุนี้เองนาสาจึงกินแห้วแต่ว่านะรู้สึกว่าที่นี่มันเงียบสงบเหมือนฉันอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่กับคุณสามีแค่สองคนเลยนะนาสาเขาที่เคลิ้มกับคำพูดของคุณภรรยาเขาจึงลงมือเข้ากอดเธอแบบฉับไวเสร็จกันนั้นเผลอกอดไปแบบเร่าร้อนซะได้แต่ว่าร่างกายของภรรยาของผมนี่นุ่มนวลมาก จู่ๆเข้าข้างหลังแบบนี้มันตกใจนะขอโทษนะจริงๆก็ตั้งใจจะค่อยๆกอดอยู่หรอก คือว่าซึคาสะจังการที่แต่งงานกับผมน่ะรู้สึกยังไงหรอทำไมมาถามเอาตอนนี้ล่ะก็นะฉันได้รู้สิ่งใหม่ๆเยอะเลยล่ะทั้งหัวเราะทั้งตกใจแล้วก็ใจเต้นตึกตักแบบนี้หลังจากนี้ฉันมั่นใจได้เลยว่าฉันน่ะจะต้องสื่อความรู้สึกนี้ไปถึงนาสะคุงแน่นอนโหซึคาสะจังและจากนั้นทั้งคู่ก็ยืนกอดกันท่ามกลางแสงจันทร์อย่างมีความสุขและจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืมติดตามต่อได้ใน EP หน้านะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Zeroman V2 ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ